ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณชิปจิตนิยมเกี่ยวกับบรรยากาศ แล้วก็การเดินทางของชาวจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้กันครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ชิป
สวัสดีครับคุณดาวคุณกริมและท่านผู้ชมครับ
ะ สวัสดีค่ะพี่ชิปนี่หล่อมากเลยใส่ชุดจีนๆแบบนี้
ครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกที่ใส่ชุดจีน
<laughs> จริงเหรอคะ
ที่เคยสวมใส่มานะครับเพราะว่า
ไม่มีเชื้อจีนเลยเหรอคะหรือยังไง
เขาบังคับให้ใส่
<laughs>
<laughs> แต่ความจริงแล้วเนี่ยเล่าประวัติส่วนตัวนิดหนึ่งนะกันขออภัยนะครับคือผมเนี่ยมาจากเมืองจีนนะครับเป็นจีนแคะแล้วก็ได้ภรรยาเป็นคนไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แม่ผมก็เป็นคนไทยแล้วมาแต่งงานกับคนไทยก็หน้าตาออกมาอย่างนี้แหละ
ค่ะ ก็เลยไทยเลย <laughs> แต่ก็หล่อมากๆเลยนะคะพี่ชิปค่ะช่วงนี้เนี่ยเทศกาลตรุษจีนจริงๆเนี่ยเราก็ได้ข่าวแล้วนะว่าคนจีนเนี่ยเขาจองตั๋ว
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ใช่
ในการออกนอกประเทศกันประมาณแบบเป็นเดือนๆเลย
ครับ
แต่คนก็กังวลเรื่องของโควิด -19 เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับมันจะมีถึงช่วงนี้จะมีการพาดหัวข่าวทั้งในไทยและต่างประเทศจะบอกว่าเป็นช่วงการอพยพย้ายถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกในรอบปีเรียกว่า
ค่ะ
mass
ครับ
ค่ะ
migration นี่นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เองเนี่ยเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนเขาอยู่กันยาวนะ
ค่ะ
คือก่อนที่ถึงตรุษจีน15วัน
อื
และหลังตรุษจีนไปแล้ว25วัน
ม เพราะฉะนั้นโอ้นี่เดือนกว่า
เบ็ดเสร็จ40วันนะฮะ
โอ้โ
โดยที่
ครับ
ฮ
คนทั่วไปที่จะยึดถือปฏิบัตินะฮะแต่บางทุกวันนี้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นราชการอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าโดยเฉลี่ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทำให้การเดินทางมันเยอะมาก
ค่ะ อืม
ตีเป็นจำนวนเที่ยวนะครับก็มีข้อมูลจากกระทรวงคมนาคมของจีนก็บอกว่าโดยเฉลี่ยก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านเที่ยวนะ
ค่ะ
คือจองตั๋วเครื่องบินรถไฟรถเมล์แล้วก็แล้วแต่เนี่ยเบ็ดเสร็จคือไปกลับเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านเที่ยวแต่หลังจากเกิดโควิดเนี่ยปีเอาง่ายๆก่อนที่โควิดจะเกิดปี 2019 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,980 ล้านเที่ยวนะ
อื้อฮือ
แต่หลังจากเกิดปีโควิดในปี 2020 เนี่ยลดลงเหลือแค่ 1,480 ล้านเที่ยว
ค่ะ
ลดไปกว่า 50% เลยนะครับแล้วก็พอปี 2021 นี่ระบาดหนักเลยแล้วก็มีนโยบายโควิดเป็นศูนย์ด้วยฉะนั้นเหลือแค่ 870 ล้านเที่ยวเองนะครับหายไปเยอะมากนะครับแล้วก็ปีที่แล้วก็ขยับมาสักพันกว่าล้านเที่ยวปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่น้อยกว่า 2,100 ล้านเที่ยวนะครับก็จะเห็นว่าคนจีนเดินทางกันเยอะมากนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าที่คนจีนอยากออกเดินทางนอกประเทศช่วงนี้เป็นเพราะอะไรฮะ คืออยากจะไปฉีดวัคซีนในต่างประเทศด้วย
อืมเหรอคะ
อ๋อครับ
โดยปกติ
คือเขาไม่มั่นใจในเรื่องของวัคซีนในประเทศเขาเหรอคะ
คือที่วัคซีนจีนก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าอยากฉีดวัคซีนของตะวันตก mRNA เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนจีนไม่น้อยนะครับไปฮ่องกงไปมาเก๊าไปฉีดวัคซีนในต่างประเทศนะครับคนไทยเราก็มีบริการฉีดวัคซีนนะไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าของไฟเซอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าจะมีค่าฉีดประมาณสักหรือว่า 3,000 บาทไทยเนี่ยนะครับคนจีนก็สามารถที่จะ
ครับ
walk in ตามจุดต่างๆที่รัฐบาลไทยจัดให้ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพ7แห่งนะครับที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าก่อนหน้านี้เราคงเคยได้ยินข่าวว่าจีนปกปิดข้อมูลต่างๆนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เอาข้อมูลเท็จจริงมาพูดนะครับแต่ว่าจีนออกมาพูดในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยอมรับเลยนะครับว่าการติดเชื้อของจีนค่อนข้างที่จะเยอะเดือนธันวาคมถึงมกราคมเนี่ยยอมรับว่ามีผู้เสียชีวิตถึง
ค่ะ
60,000 คนนะ
อืม
ต่อวันนะครับ
60,000 คนนะครับ แค่เดือนเดียว
อ๋อครับในหนึ่งเดือน
ค่ะ
60,000 คนซึ่งเมื่อก่อนนี้จีนเขาก็มีข้อตัวเลขจาก Worldometer เนี่ยนะครับที่เป็นสากลเนี่ยบอกว่าติดเชื้อสัก 500,000 แต่ประมาณ 5,000 แต่ว่าจีนยอมเปิดเผยตัวเลขแท้จริงว่า
อืม
ตายถึง 60,000 คนในช่วงเดือนเดียวนะครับธันวาคมก็น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าจีนยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ในบางมณฑลนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ กานซูเนี่ยนะครับประชาชนติดโควิดถึง 90% นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่ยูนนาน 84% ซิ่งไห่นี่ 80% นะครับเยอะมากแล้วก็มีรายงานของอันนี้ทางมหาวิทยาลัยปักกิ่งเปิดเผยเองนะครับว่าคาดการณ์ว่าการติดเชื้อเนี่ย ในปีนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 900 ล้านคนนะ
ค่ะ
จากประชากรจีน 1,400 กว่าล้านเนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นก็คืออาจจะมีผู้เสียชีวิตนะครับอาจจะถึง 1 ล้านคนด้วยซ้ำไปแต่ว่าขึ้นอยู่กับมาตรการว่าจะสามารถป้องกันได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะพี่ชิปคิดว่าตัวเลขแบบเนี้ยที่ทางการจีนเขาเปิดเผยมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือมันน่ากังวลไหมกับประเทศที่ต้องแบบรับคนจีนที่เดินทางมาหรือแม้ตรงเนี้ยจะน่ากังวลขนาดไหน
แน่นอนเลยครับ อันนี้ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าพอถึงจุดเนี้ยพอคือความกังวลปั๊บเนี่ยเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่จีนพยายามใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์เนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขา
ค่ะ
ทำให้ทั่วโลกบรรเทาความ กังวลเรื่องของการแพร่เชื้อนอกประเทศแต่ว่าหลังจากที่จีนเปิดประเทศแล้วคราวนี้แหละแต่ก็ผมเชื่อว่านานาประเทศก็มีนโยบายในการที่จะป้องกันดูแลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกที่มีข้อกำหนดว่าต้องมีการตรวจก่อน 24 ชั่วโมงต้องได้กี่เข็มอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าก็ต้องเราดูว่ามาตรการแต่ละประเทศนั้นจะสามารถลดความรุนแรงของการระบาดได้น้อยแค่ไหนนะครับ
ครับแล้วการที่จีนเขาออกมายอมรับนะครับว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลักหลายล้านคนหรือว่าติดเกือบทั้งเมืองเนี่ยแสดงว่ารัฐบาลจีนเขาอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วแต่ว่าเขาอาจจะควบคุมในเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตแทนหรือเปล่าครับ
ครับ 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 มันมีความรุนแรงของเชื้อที่เขาคิดว่าอาจจะเหมือนเมืองไทยแหละการโควิดของโอมิครอนอาจจะไม่รุนแรงมากนักอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมาตรการทางการแพทย์แล้วก็นโยบายป้องกันต่างๆนะครับแต่ว่าความจริงแล้วผมก็เชื่อว่าจีนเองก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่ามันเกิดการระบาดมากแม้แต่นานาชาติก็อาจจะ
อืม
บรรเทาหรือว่าลด เงื่อนไขต่างๆที่จะให้คนจีนเข้าประเทศน้อยลงก็ได้อันนี้ก็เป็นผลที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่คราวนี้พอมองโลกในแง่ดีบ้างนะครับ3
ค่ะ
ปีที่จีนติดโควิดมาเนี่ยเราจะเอาลองภาพว่าโหคนจีนคงใช้ชีวิตแบบลำบากนะครับแต่ว่าก็มีบางแง่มุมที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องของประชาชนคนจีนนะครับที่พยายามที่จะช่วยเหลือกันนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าบรรยากาศที่น่าประทับใจมีอะไรบ้าง
ครับ
อย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับก็จะมีนักศึกษาเนี่ยออกไปเล่นสีไวโอลินนะครับ
อา
ในจุดที่มีการตรวจ ATK หรือว่าตรวจโควิดนะครับจะเห็นว่านี่เป็นนักศึกษานะครับคือเขามองว่าคนไทยคนจีนจะเครียดมากเพราะฉะนั้นก็จะเดินทางไปตามจุดต่างๆนี่นะครับไปสีไวโอลินน่ารักมากนี่เป็นเด็ก
คลายเครียดแน่ๆเลย ค่ะ น่ารัก
มัธยมเป็นเด็ก มหาลัยนะครับนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเห็นไหมครับว่าไปตีกลองเคาะร้องรำทำเพลงนะครับแม้แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหลายท่านเองก็นี่แหละเต้นรำกัน
<laughs>
นะครับ
คิดถึงบ้านเราช่วงหนึ่งก็มีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่
ครับ
เยอะนะครับก็เป็นการคลายเครียดที่ดีแม้แต่ตำรวจทหารนะครับหลายคนก็ออกมาออกกำลังกายนะครับทำกิจกรรมวาดรูปต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่คนจีนเขาบอกว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำรวจตระเวนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ออกมาออกกำลังกายเป็นช่วงฤดูหนาวอันนี้น่าสนใจมากเขาบอกเด็กคนนี้แรกเกิดเลยนะครับเนื่องจากพ่อแม่ติดโควิดทั้งสองคนเลย
อา อ๋อแล้วเด็กติดไหมคะ
ติดเด็กยังไม่ติดแต่ว่าต้องเข้าโรงพยาบาล14 วันนะครับ
อืม
ตอนที่เข้าโรงพยาบาลปรากฏว่าพวกโซเชียลมีเดียนี่ให้ความสนใจกันมากนะครับ
น่าเอ็นดูมาก
มีการถ่ายทอดสดมีการให้กำลังใจนะครับ ก็เรียกว่ามียอดคนดูแต่ละวันมากมายมหาศาลมากก็กลายชื่อทับทิมน้อยนะเด็กคนนี้
รอน่ารักมากเลยก็คือเขามีการไลฟ์แบบเนี้ย
น้องทับทิมน้อย ใช่
ทุกวันให้ดูใช่ไหม
ให้ดูติดตามความเคลื่อนไหวกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็เด็กก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยก็ต้องเรียกว่าคือเลี้ยงลูกด้วยโซเชียลเลยแหละ
ค่ะ ก็คือหมายความว่าเขาไม่สามารถดูแลลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่สามารถที่จะโดยตรงต้องแยกกันอยู่
ต้องแยกกันอยู่คนก็เลยให้กำลังใจเยอะ
ครับ เยอะมากนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะคนนี้น่าสนใจนะครับเป็นเด็กมัธยมนะครับเขาบอกเขียนทางโพสต์ทาง Facebook ทางออนไลน์บอกว่าให้ยืมแม่ไปช่วยโควิดได้
อืม
<laughs> นะครับเพราะว่าเห็นใจว่าเนื่องจากว่าแม่เนี่ยเป็นพยาบาลเป็นแพทย์อยู่แล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้แม่ได้ไปช่วยเหลือเต็มที่ไม่ใช่แค่แม่นะคุณปู่ซึ่งอายุ
ค่ะ
70-80 นะฮะที่เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยก็ยังไปช่วยเหลือตลอดด้วยนะครับก็แม้แต่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เด็กที่เกิดใหม่ในช่วงปีคริสตศักราช 2000 เนี่ยนะครับก็มีมาช่วยกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนคนจีนเองมีความภาคภูมิใจว่าได้ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของนั่นก็มีการวิจัยเรื่องวัคซีนในเริ่มตั้งแต่ปี 2500 สัก 3 ปีที่แล้วเนี่ยจีนก็มีการพัฒนาวัคซีนนะครับหลังจากที่เกิดเหตุก็มีความพยายามในการพัฒนาวัคซีนแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าฉีดไปแล้วไม่น้อยกว่า 1,300 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 93% อันนี้เป็นคนที่เป็นอาสาสมัครนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมถือถุงยาเนี่ยโอ้โห แบกกันไปแต่ไปแจกตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ขยะนะครับที่ห้อยอยู่
ไม่ใช่ขยะ <laughs> เป็นยา
น่ารักมาก
นะครับที่พยายามที่จะไปช่วยดูสิครับ สภาพ เรียกว่าช่วยกันเต็มที่เลย
นี่คือช่วยกันทุกคนเป็นอาสาสมัคร
คือไม่ใช่เฉพาะชาวจีนนะครับแม้แต่ต่างชาติต่างๆที่พยายามจะช่วยจีนเนี่ยเขาบอกมีมากกว่า 70 ประเทศนะที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือจีนในรูปของการส่งเวชภัณฑ์ส่งทีมงานเข้าไปนะครับและไม่ว่าจะเป็นประเทศอิรักนะครับแม้แต่ไทย แม้แต่หลายประเทศก็ส่งความช่วยเหลือไปที่จีนด้วยเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับจีนเองเนี่ยหลังจากที่เขาสามารถควบคุมได้ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็ส่งความช่วยเหลือไปให้กับในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อิรักนะครับที่รัสเซียที่มองโกเลียเนี่ยสนใจนะฮะ
ครับ
คือเขามีการต้อนแกะประมาณสัก 30,000 ตัวเนี่ยภายในเวลาไม่กี่วันเพื่อที่จะมาช่วยเป็นอาหารให้กับชาวจีนด้วยก็เป็นเรื่องที่นี่ฮะ
อ๋อ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เป็นภาพที่น่าสนใจมากแกะ 30,000 ตัวใช้เวลาแค่ไม่กี่วันนะครับในการที่จะเอามาเป็นอาหารให้กับชาวจีนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญครับ
คือ ครับคือในช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้รัฐบาลได้โชว์ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศในส่วนของประชาชนก็เป็นโอกาสที่จะสามารถร่วมมือร่วมใจแล้วก็แสดงน้ำใจในการฝ่าวิกฤตร่วมกันได้แต่ขอถามพี่ชิบหน่อยครับว่าแล้วตอนนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
ความรู้สึกของชาวจีนนะครับเขายังคงกังวลเกี่ยวกับโควิดมากไหมครับ
ก็อย่างที่ มีผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเองนะครับที่ว่า900ล้านคนเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดแล้วก็แม้แต่มณฑลต่างๆที่มีตัวเลขโอ้โหมากมายมหาศาลเนี่ยเขาก็มีความกังวลแน่นอนนะครับแต่คนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของเชื้อโรคของการติดเชื้อเนี่ยมันจะมีมาตรการอย่างที่ว่าจะป้องกันได้อย่างไรแต่ว่า ก่อนหน้านี้เองจีนเขาก็มีมาตรการที่พิเศษนะครับเขามีการจัดตั้งกองทุนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก
ค่ะ
10,000 ล้านบาทเนี่ยในการที่จะให้ความร่วมมือการยับยั้งการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีไม่น้อยกว่า 150 ประเทศที่เข้าร่วมโครงการนี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นความร่วมมือคืออย่าไปคาดหวังว่าจีนจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แม้แต่ประเทศที่คนจีนเดินทางเข้าไปก็จะต้องช่วยกันนะครับนอกจากนั้นเอง่จีนไม่ใช่แค่ห่วงวิชานะ
ค่ะ อืม ใช
ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนเนี่ยเขาบอกให้กับประเทศมากกว่า
ค่ะ
120 ประเทศนะ
อืมนะคะ
ซึ่งถือว่ามากมายมหาศาลมากขณะเดียวกันก็มีการส่งทีมแพทย์เชี่ยวชาญเนี่ยเบเซเขาบอกว่าไม่น้อยกว่า 27 ประเทศ ซึ่งจีนเขาส่งทีมแพทย์เข้าไปช่วยเหลือด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการร่วมมือกันของคนทั่วโลกแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่ว่าการต่อสู้กับโควิดครั้งนี้อย่าไปคาดหวังว่าประเทศใดประเทศหนึ่งจะทำยิ่งการเปิดประเทศของจีนเนี่ยก็ยิ่งทำให้นานาประเทศอาจจะได้ผลดีทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับทุกคนดีใจอยากให้เปิดแต่ว่าพอเปิดแล้วนี่ผมเชื่อว่าหลายคนก็มีความกังวลอย่างที่คุณดาวถามว่าแล้วคนจีนจะติดมากไหมจะอันตรายมากมายผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดอยู่อย่างนี้แต่ว่าเศรษฐกิจมันต้องเดินหน้าต่อไป
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือว่าทุกประเทศก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ชิปจิตนิยมมากๆเลยนะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับดี
ขอบคุณครับ
คัดหล่อมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>